กางเกงเป็นแนว
วันนี้ลองเสื้อผ้าของโอนเดย์ครับ
ต่อสมชายแหละที่มีเชือกพัน ระหว่างขา
นี
พี่ดีค่รับ พี่ดีหันหน้ามาหล่อๆสิ
ดี นี่เออ
เขินนะเนี่ย
น้องพีน้องพีน้องพีครับ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งใจเย็นลูกเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนสิลูกเดี๋ยว
ใส่ก่อน
เขาคิดได้ไงว่าเขาต้อง
อย่าดึงออกสิลูกโธ
ไม่ดึงออกสิไม่ดึงออกสิ
่
โอ้ยเดี๋ยวผมมันอ้ายไม่ได้ดิเดี๋ยวผมมันรัด
เดี๋ยวผมมันหลุดออกมานะ
ผมมันกระเดิดหมด
รอให้เรากรีดกันอยู่
โอเค
น้องพี่เสร็จยังน้องพี่มายืน
เสร็จ
พี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ให้ดูหน่อย
โอ้ยน้องพี่หล่อมาก
ขอดูน้องพี่หน่อย
เปิดตัวหน่อยน้องพี่
ว้าว
โอ้หล่อมาก พี่เปิดประตูออกไปเลยจะไปถ่ายรูป
ฉีดยาสุด
เต็มโดสเลยเต็มโดส
อ๋อ option เพิ่มแต่ถ้าสีแดงก็จะ
อ่ะแล้วพี่ทำอย่างนี้ เท้าพี่ทีเบาๆนะเท้าเบาๆ
เด่นขึ้นมาเลย
อ่าอ่าน้องพี่เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นนิดนึงเออเออเออค้างไว้ลูกค้างไว้
นะ อันนี้อันนี้เท้าเอวนี้ มองกล้องนะคะมองกล้องนะ
มาเออน้องพี่มองกล้อง
อ้าวให้น้องจับหน่อยพี่อ่ะมองกล้อง
เอ๊ะยืนเฉยๆสิ หล่อมากหล่อมาก
ไอเราเป็นชาวร็อกชาวร็อก
ดูพิธีไปไหน
โมรัวๆเลยรัว
พี่ทีอย่าไปหนีบน้องสิ
เรามันนายแบบนี่หว่าไม่ตาม
ในน้องพีดิ อีกหน่อยเราต้องเรียนยิงธนูแล้วมีผู้หญิงบางโผล่หน้ามาโผล่ยิงธนูใส่หัว โคตรโหด
เธอพูดถึงแบบ
รองเท้ารองเท้าสีไหนรองเท้า
คนหรือว่า กระรอกวะ
เนี่ยโผล่หัวมาตึ้ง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  ยิงใส่
โอ้โห เออมีสีแดงมาตัดหน่อยก็ดีเนาะ
ขอซื้อต่อขอซื้อต่อ
คู่เก่าน้องสาวไปใส่ละ
น้องน้องไป น้องน้องยืมไปแล้ว
ทูโร
อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย
อุ้ยชอบอันนี้
พี่หนึ่งเปลี่ยนหมวกไหมคะ
เออชอบอันนี้ น้องพีไปยืน
อะไรยืนยืนเท่แบบเมื่อกี้ก่อนเลยลูก
ไปยืนเท่ๆให้นโมถ่ายรูปให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
แบบเมื่อกี้
จบจบจบเราจะเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย
เราจะเป็นโจ๊กเกอร์ เออ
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 เออเอออย่างนั้นก็ได้พิธี
เออ
โอ้โห
หล่อมาก
อันนี้แบบเดี๋ยวมามีนับหนึ่งสองสามแล้วเรากระโดดทีนะแบบ เอาหลุดเลยนะ
โอ้โห
กระโดดเท่ๆ
ท่า
ไม่
กระโดด
ยาก
ถอดอย่างนี้สิ
ดูพี่รอ
น้องพี่ใส่อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
น้องพีเราทำงาน
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเลยเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยถอด
ได้ปะคุมเฉย
อ่ะโคมได้
นี
โอ้
หนึ่งสองสามแล้วกระโดดนะ
่
วัน two three jump
เอาไหมหรือไม่ต้องไม่ต้องแล้วก่อนเนาะ
jump เอาเร็ว jump อย่างนี้ที่แบบ
อย่างนี้จะหล่อๆต้องลองล้วงกระเป๋าดูล้วงกระเป๋าอย่างนี้แล้วก็ยืนมาอย่างนี้อ่ะ
หากระเป๋าไม่เจอ
หากระเป๋าไม่เจอ
ไม่มี
เอาแกล้งๆทำเป็นแกล้งๆ
ให้น้องพี่กอดอกก็ได้
หาด้วยนะ
น้องพี่กอดอกก็ได้
อ่ะกอดอกกอดอกเออ
น้องพี่กอดอกน้องพี่กอดอก
เอออย่างนั้นแหละ
น้องพี่
เอาไปไหนล่ะลูก
กลับมาก่อนสุดหล่อ
ได้แค่ไหนแค่นั้นแหละสองคนเนี้ย
พี่ทีทำอย่างนี้ อ่ะท่านั่งแบบนี้ดินั่งยองๆมา
แบบนี้แบบนี้สอนนี่
ยืดตัวตรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนล่ะ
สีแดงสีแดงยัง
อ่า เอามือนี้วางอย่างนี้
ขอสีแดงอีกนิดนึง เอาไปแล้ว
อ่ามองกล้อง
อ่ะ เฮ้ย
เท่ไหม
เหมือนกำลังแบบว่า
ปวดท้อง
ปวดท้อง
มากมาก
น้องพี น้องพีน้องพีทำท่านี้ลูกกอดอกไว้เอามือกอดอก
อย่าสะบัดอย่างนั้นลูกมันไม่เท่
ไม่เอาลูก
ขอที่เดียวขอที่เดียว
กอดอกไว้
เออกอดอกไว้แล้วเอออ่ามาหันมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ่ะน้องพีได้น้องพีได้อ่ะพี่ทีกอดอก
พี่ธีกอดอกลูกเอามือกอดอกพี่ธีเอามือกอดอก
ไม่รู้
อ่ะทำกอดอกไว้กอดอกไว้
พี่ธีเอามือกอดอก
ทำอย่างนี้พี่ที
นี่พี่เออพี่
เอออ่ะน้องพีโอเค
อ่าพี่ธีกอดอกไว้ เอออ่าแล้วอยู่เอามือลงนิดนึงเอ่
อันหนึ งเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อ อ่าแล้วเท่ๆไปเท่ๆไปอย่าสะบัดเดี๋ยวเสื้อหล่น
มองกล้องมอง
น้องพีน้องพีอย่ายืด
หนึ่ง
อย่ากาขามากลูก
พี่ยืนเฉยๆสิ
เท่มากคร
ไหนมองกัล้องหน่อยขอที่
บ
ยิ้มไหมคะ
มองกล้องด้วยลูก
เดียว ขอที่เดียว ขอที่เดียว
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ